สวัสดีท่านผู้ฟังทางช่องท็อดบอลเด็ดรีวิวฟุตบอลก่อนเกมกันด้วยนะครับผมวันนี้พบกันวันที่ เจ็ด พฤษภาคมวันอาทิตย์นะครับผม ก็นำมาฝากกันเช่นเคยครับสามคู่เดี๋ยวก่อนอื่นไปสรุปทัศนะคู่เมื่อคืนกันก่อนนะครับว่ามีคู่ไหนทำกำไรหรือขาดทุนกันไปบ้างนะครับผม เริ่มกันที่คู่แรกครับเตะเวลาสี่ทุ่มครึ่งเป็นคู่ระหว่างนิวคาสเซิลเจ้าบ้านรับการมาเยือนอาร์เซนอลนะครับผมคู่นี้นิวคาสเซิลเจ้าบ้านเนี่ย เป็นฝ่ายต่อนะครับต่อราคาเสมอนะครับผมเดี๋ยวไปดูว่าสถิติการพบกันเป็นยังไงนะครับการพบกันเนี่ยต้องบอกเลยว่าทั้งสองทีมนะครับยังคงเป็นฝั่งทีมเยือนอาร์เซนอลที่ทำผลงานได้ดีกว่าชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งนะครับผมเดี๋ยวไปดูฝั่งของอาร์เซนอลอ่าฝั่งนิวคาสเซิลกันบ้างครับว่า ผลงาน ห้านัดหลังสุดเหย้าเยือนเป็นยังไงนะครับผลงานห้านัดหลังสุดเหย้าเยือนของนิวคาสเซิลเนี่ยต้องบอกว่าชนะสี่แพ้หนึ่งนะครับทำกำไรได้ถึงสี่นัด ไปดูผลงานห้านัดหลังสุดของการเล่นในบ้านกันบ้างครับ เล่นในบ้านห้านัดหลังสุดนะครับชนะสี่แพ้นัดเดียวทำกำไรได้สี่นัดเช่นกันต้องบอกเลยว่านิวคาสเซิลฟอร์มร้อนแรงมากนะณณปัจจุบันเนี่ย ฟอร์มดีมากๆนะครับผมผิดกันกับอาร์เซนอลนะครับ อาร์เซนอล ห้านัดเหย้าเยือนหลังสุดชนะนัดเดียวนะครับเสมอสามแพ้หนึ่งทำกำไรได้แค่นัดเดียวส่วนผลงานการเล่นการเยือนนะครับ ชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งทำกำไรได้แค่นัดเดียวเช่นกันนะครับฟอร์มอาร์เซนอลตอนนี้ ต้องบอกเลยว่าเริ่มแผ่วปลายนะครับถ้าเทียบกันแล้วเนี่ย โดยที่ผมไปดูอัตราการชนะ จาก กูรูท่านอื่นๆที่เขาให้มานะครับผมอัตราการชนะเนี่ยมาอยู่ที่ฝั่งนิวคาสเซิลเจ้าบ้านซะเป็นส่วนใหญ่อัตราการชนะอยู่ที่ หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้ววันนี้นิวคาสเซิลราคาออกเสมอด้วยผมว่านะครับ ฟอร์มนิวคาสเซิลตอนนี้ก็ถือว่าร้อนแรงนะต่อให้อาร์เซนอลเพิ่งไปชนะเชลซีมา นัดที่ล่าสุดที่ผ่านมาก็ตามแต่นะครับแต่ต้องบอกเลยว่าการชนะล่าสุดที่ผ่านมาเนี่ย ทีมเชลซีเองก็เป็นทีมที่แบบ ถ้าเทียบฟอร์มกับอากับนิวคาสเซิลเนี่ย มันคนละชั้นอยู่แล้วนะครับต่างกันลิบลับเลยนะครับวันนี้ ราคาออกมาแบบนี้นะครับกับฟอร์มที่เป็นแบบนี้ของทั้งสองทีม ผม อยู่นิวคาสเซิลนะครับอยู่นิวคาสเซิลได้เลยนะครับอยู่นิวคาสเซิลได้ไม่เสียหายนะครับ คู่นี้ฟันธงผมอยู่นิวคาสเซิลนะครับไปดูกันที่คู่ที่สองครับ คู่ที่สองเนี่ยเตะเวลาตีหนึ่งเป็นคู่ระหว่างเวสต์แฮมยูไนเต็ดเปิดบ้านรับการมาเยือนแมนยูนะครับวันนี้ราคามาตกฝั่งแมนยูแมนยูต่อเสมอเหมือนกันนะครับไปดูฟอร์มกัน ฟอร์มในการพบกันของทั้งสองทีมเนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นฝั่งแมนยูนะครับที่ดูดีกว่า ชนะห้าไม่เคยแพ้แล้วก็ไม่เคยชนะไม่เคยเสมอให้กับเวสต์แฮมเลยนะครับ ไปดูฟอร์มเวสต์แฮมเจ้าบ้านครับ ฟอร์มเวสต์แฮมเจ้าบ้านนะครับตอนนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าย่ำแย่นะห้านัดหลังสุดเย่าเยือนเนี่ยแพ้ติดกันสามนัดนะ ชนะหนึ่งนัดเสมอนัดเดียวนะครับทำกำไรได้แค่สองนัดแต่เป็นการทำไร การทำกำไรสองนัดเมื่อเดือนอ่าเมษานะครับผมสามนัดล่าสุดนะครับแพ้รวด ไปดูผลงานในบ้านครับ ผลงานในบ้านต้องบอกเลยว่าไม่ต่างกันนะชนะหนึ่งเสมอสองแพ้สองนะครับทำกำไรได้แค่สองนัด ไปดูฝั่งแมนยูครับ แมนยูเย่าเยือนห้านัดหลังสุดดูดีกว่าอยู่แล้วนะครับชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งทำกำไรได้สามนัดเท่าทุนหนึ่งนัดนะครับ ผลงานการเยือนอย่างเดียว ชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้สาม การเยือนของแมนยูเนี่ยไม่ดีเท่าไหร่ ไม่ดีเท่าไหร่ เยือนนัดล่าสุดก็ไปแพ้ไบรตันมานะครับไปแพ้ไบรตันมา หนึ่งศูนย์ อันนี้แพ้แบบนาทีบาปด้วยนะอ่าโดนจุดโทษ ช่วงทดเวลาสุดท้ายเหมือนกัน ก่อนหน้านั้นนะครับก็เจอสเปอร์ก็เสมอนะครับชนะนอตติงแฮมนะครับ แล้วก็ไปแพ้นิวคาสเซิล แล้วก็แพ้ให้กับลิเวอร์พูลอันนี้ผลงานการเยือนนะไม่ดีเลยนะครับผมถ้าเทียบฟอร์มแต่ว่ามาเจอเวสต์แฮมตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่าแมนยูเนี่ยราศีดีกว่านะครับราศีดีกว่าอัตราการชนะของกูรูท่านอื่นๆที่ให้มาเนี่ยให้ไปฝั่งแมนยูกันหมดนะครับให้ไปฝั่งแมนยูกันหมดแล้ววันนี้ออกราคาเสมอด้วยผมว่านะครับวันนี้ แมนยู ก็หวังแต้มนะหวังแต้มเพื่อจะเกาะ top four ผมว่าแมนยูเอาได้นะคู่นี้ คู่นี้ผมอยู่แมนยูแล้วกันนะครับวิเคราะห์เลยอยู่แมนยูครับคู่นี้อยู่แมนยูอุ่นใจกว่านะครับราคาไม่สูงขออยู่แมนยูนะครับ ไปต่อกันที่คู่ที่สามครับ กระโดดไปฝั่งบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับคู่นี้เตะเวลาสี่ทุ่มครึ่งเป็นคู่ระหว่างโบรุเซียดอร์ทมุนด์เปิดบ้านรับการมาเยือนโวล์ฟบวกนะครับวันนี้ดอร์ทมุนด์ราคาออก ต่อหนึ่งลูกนะครับผมไปดูสถิติการพบกันห้านัดหลังสุดครับห้านัดหลังสุดต้องบอกเลยนะครับว่าเป็นฝั่งดอร์ทมุนด์ดูดีกว่าชนะสี่แพ้นัดเดียวนะครับไปดูผลงานของดอร์ทมุนด์เจ้าบ้านครับ เจ้าบ้านเย่าเยือนห้านัดหลังสุดนะครับชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งนะครับส่วนผลงานการเล่นในบ้านต้องบอกเลยว่าโหดมากๆโคตรโหด ชนะรวดนะครับ ต้องบอกเลยชนะรวดย้อนไปเลยถึงประมาณสิบนัดเลยก็ได้ ชนะรวดทั้งสิบนัดเลยนะครับทำกำไรก็เก้านัดขาดทุนนัดเดียวนอกนั้นชนะรวดนะนี่ผลงานในบ้านนะโหดมากๆไปดู โวบวกกันบ้างครับโวบวกเย่าเยือนห้านัดหลังสุดชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งทำกำไรได้สาม ผลงานการเยือนก็ไม่ได้น้อยหน้านะครับ ชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งทำกำไรได้สามขาดทุนสอง ผลงานการเยือนเนี่ยต้องบอกเลยว่าโหเอาเหมือนกันนะสูสีนะเอาเหมือนกันนะครับ แต่ดอร์ทมุนด์เนี่ยวันนี้ต่อหนึ่งลูก ถ้าราคาหนึ่งลูกคู่นี้นะผมบอกก่อน ถ้าดอร์ทมุนด์ราคาหนึ่งลูกนะ ผมว่าอยู่ได้ผมว่าอยู่ได้ดอร์ทมุนด์ยิงได้อยู่นะครับเฉือนเอาชนะได้อยู่แต่นะครับย้ำนะถ้าราคาคืนนี้ออกมากกว่าหนึ่งลูกอย่างเช่นลูกครึ่งหรือสองลูกนะครับหรือลูกครึ่งควบสองอันนี้ผมอยากให้ไปลองวบบวก อยากให้ไปลองวบบวกนะครับ เพราะอะไรเพราะการเยือนของดอร์ทมุนด์เองเนี่ยทำผลงานก็ไม่ดีนะครับ ทำผลงานก็ไม่ดี การเยือนนะแต่วันนี้ดอร์ทมุนด์เล่นในบ้านต้องบอกเลยว่าสถิติในบ้านโหดอย่างที่ผมบอก แล้วการยิงประตูเนี่ยถ้าเจอทีมที่สูสีกันเนี่ยเฉือนแค่ลูกเดียวนะครับ ถ้าเป็นทีมระดับ top five นะจะเฉือนกันลูกเดียวแต่ถ้าต่ำกว่า top five นะครับไม่ว่าจะเป็นทีมอันดับหกถึงอันดับสิบเนี่ย ถือว่ายิงสูงใช้ได้เลยถือว่ายิงสูงใช้ได้เลยนะครับ แต่โวบวกเนี่ยทีมอันดับเจ็ดผมว่านะสกอร์น่าจะออกอยู่ที่ สองหนึ่ง หรือ สามหนึ่ง มีโอกาส แต่ถ้าราคาออกเกินหนึ่งลูกอย่างเช่นลูกครึ่งหรือลูกลูกครึ่งควบสองหรือสองลูกเนี่ย ผมแนะนำไปลองโวบบวกนะครับอันนี้ผมให้ราคาแบบนี้นะครับผมบอกเลยผมวิเคราะห์ให้แบบนี้ถึงแม้ว่าอัตราการชนะเนี่ยกูรูท่านอื่นๆจะให้มาเนี่ยดอร์ทมุนด์ชนะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ตามแต่ แต่ถ้าราคาเกิน หนึ่งลูกผมบอกเลยไปอยู่โวบบวกแต่ถ้าหนึ่งลูกเนี่ยอยู่ดอร์ทมุนด์ได้นะครับคู่นี้ผมฟันธงแบบนี้ ราคาหนึ่งลูกอยู่ดอร์ทมุนด์ครับราคามากกว่าหนึ่งลูกไปไปลองโวบบวกครับผมนะครับจบกันไปครับสำหรับสามคู่ที่ผมให้นะครับเป็นคู่ระหว่างนิวคาสเซิลพบอาร์เซนอลผมให้นิวคาสเซิลนะครับผมให้นิวคาสเซิล เวสต์แฮมพบแมนยูผมให้แมนยูแล้วก็ดอร์ทมุนด์พบวบบวกผมให้ดอร์ทมุนด์นะครับผมจบกันไปสามคู่ก็ยังไงก็ฝากท่านผู้ฟังกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับส่วนนักลงทุนท่านใดนะครับที่อยากได้ทัศนะเพิ่มเติมจากกูรูท่านอื่นๆหรือแนวทางลีกอื่นๆนะครับผมแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะครับยังไงกดที่ลิงก์แล้ว add เป็นเพื่อนกันได้เลยนะครับผมวันนี้ท็อตบอลเด็ดขอลากันไปก่อนไว้พบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ